กำซอยเดี๋ยวนะเอ็ดซอยกับเจ้ามันกินเหล้าแล้วเมา
สวัสดีพี่น้อง มาพบมาพอกันมื้อนี้ มาปั่นพูดโง่ กินส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่พี่น้องเอ้ย
เออแล้วแต่ที่เจ้าเอ็ดดอกไฟเอาถุงใส่น้ำเฮ้ย
พอจะมีกระเป๋าเลยมึงโจกรถ
เอ็ดมันเดียวมันแล้วไวนะ
ขอโทษขออภัยหลายหลายเด้อสำหรับท่านที่มีกินเนื้อเนาะ
ตาใส่เพิ่นเว้าน้ำค่อยนะโอ้ย เอ้ลุงเงิน
กูแม่นธรรมดาไม่รุ่น
นั่นน่ะเพิ่นซื้องัวมาแพงเพิ่นขายบ่
กูคิดอย่าง
ปั่นพูด
ได้
เจอ
โง่
ไปรุ่นนะครับ
กินพี่น้องเอ้ยไม่ได้ขายกำไรดอก
ค่อยมีแต่เว้าอยู่เขาผิดเดียวได้เออ
โทษ
เรื่องของเขาค่อยไม่ได้สนใจดอก
เว้าเขาฟัง ความสุขอืม
กูเมื่ออายุหลายแล้ว
โอ
เออ้เรื่องมัน
กะยาแล้วแล้วส
ยก
เออ
มีก็เว้านี่นี่แหละ
กูเศร้าแล้วในเรื่องนี้ยามากระตุ้นกูนะ เข้ากับมี่ได้ไปรุ่นอยู่ในบ้าน
เอาดอก ไปมาเขาก็ยังซื้อน้ำเห่าอยู่ดีไม่ซื้อนะ
แต่รักกูมันเลยนะเออ
ได้หลายพี่น้องเอ้ย
นะแต่ใจนะ
เอ็ดพูด
เอาว้าว
พูดละพัน
เรื่องธรรมดาเดียวมึงกูซ้ำสูง
พูดหนึ่งก็หกกิโลพี่น้องเอ้ย
น้องเคยได้นะนะร้านเคยได้นะเขาห้อง
เนื้อ
ง่าย
ก็เป็นลุงได้
งามสดคักขนาด
น้อยกูก็น้อยเนาะเคารพกัน
อยู่เอา
อยู่ในกันไดรุ่น
พ่อโคเฮา
คนใจเดียวมันคือว่าแบบนี้ว่ะ
คือสูตรกูเคยไม่เคยเข้าใกล้
ยูเคยพ่อค้าเห็นยู
เคยไม่เคยใกล้
มีคนบริสุทธิ์ที่แท้นะ
เออ มันก็อยู่นั่นเดียวมันบอก
คือกูนู่
อยู่ไปอยู่มันไปจบ
พ่อค้านะ
มาเด้อพี่น้องเด้อ
เออเห็นมาคว้าทำ
อันนี้นะงูจ่ายนี่นะ
มากินซอยจุ
นี้แล้วเนี่ยมา
เออ
น้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ยุ่งยากคนเด้อ
กูนู่เราเอาต้ม
ไว้หกกินมึงมาเนี่ย
สำหรับท่านทุกท่านที่
พ่อมึงยังรุ่นน้อง
ชื่นชอบใน
คนพ่อค้า
กูมึงยังมาเซฟ
เนื้อเนาะ
ทั้งเดียวนะ
เรากูเตาะ
กายห้านั้น ซ้ำเดียวก็ดินไทยดำมี
เซ็ตบอก
ขอโทษขออภัยหลายๆสำหรับ
ได้ดินไทยดำมี
เอิ้นพี่ไอ้เนาะ
ขายไม่ได้ตาใบเสีย
คนที่มีกินเนื้อเนาะค่ะเนาะ
เออบักเลยโง่บักนั้นกิน
กูซอยเจียวเหรอเจ้ากันนั้นพี่
เอาละ
เออ
ว้ายซอยเจียว
กูนู่นี่เว้าได้เท่านั้นได้เท่าเลยเว้าเมื่อกี้เลยว่าค่อยมีไอ้นั้นดอกว่า
พ่อโหเดี๋ยวรุ่นน้องทั้งนี้ จอดนะ
พ่อครัวเฮากำลังใส่ถุงพี่น้องเอ้ย
เอิ้นไปเจอไปเจอจะเป็นเราไปติดซอย
เอาเฮือหน่อยโพสเอาพอ
เอิ้น
ใส่
เอิ้นพี่
เชี่ยว
ถุงแล้วก็
ดุล ผู้ซอยเนี่ยเซี่ยวลุงมึงนะ
อ๋ออะไรมันแดงไปแล้วนะวันนี้
ไว้แดงกระตายยาได้ถ้าพ่อจะก็ยังรุ่นน้องพ่อจะถือเขาบอกเขาต้มเลยนะ
ใส่ถุงแล้วก็สั่งเป็นกิโล เป็นพูดพูดละพัน
ติดเพาะเท่านั้นเอง
พูดหนึ่งก็หกกิโลพี่น้องเอ้ย
เอิ้นพ่อมึงมาถ้ามึงบอกกูตบถ้ามึงเจ็บนะเอิ้นพ่อมึงมาเนาะ
<laughs> โอ
นี่เจ็บเลยแดง้จื้อ
พ่อมึงมานี่พ่อมึงเราบอกเออพ่อมึง
พ่อแดงเลย
คนเมา
เราบอก
ผู้บ่าว
คนเมา
กูขู่
เพิ่น
ตบเลยเนาะ
คน เออ
โยมได้คนเมาตบ
มึงคิดสู้กู พ่อมึงมาเลยบอกกูขู่คน
แล้วยามมัน
อันนั้นกับพี่ดุล
คนเมาตบรู้
มีกาเอิญ
เอิญละไมเพื่อเอิญละไมยก
เออเอาถุงตัวเลย กาดองตัวเลยสังเอคือ
บ่เจ้ายก
กินเหล้า
เฮาเอา
แก้วบ่
น้ำเดียว
นะตัวเลยตัวเลยสังแล้วก็มัด
เจ้าบ่มียกแก้วเดียว
รุ่นน้องขึ้นฮอต
เออ
ค่อยพอแห้งเนาะ
ขึ้นฮอตไหน
เออคือนอกเลย
น้องนุ่ง
เอาเลยเอาเอา
อ๋อไม่เคยเต็มแก่แต่เอิญพี่ดุล
อยู่
เออ
นี่ไหน ไม่เคยจำแก่เอิญเฮ้ยพี่ดุล พอเที่ยงก็น้อยนี่นะ พ่อมันรุ่นน้อง มึงเพิ่มตะกูติดคอ
หาเฮ้ยเนี่ย
สันหาเอาสันมันตีสก้อนเถอะนะ
ยกเจอแน่นอน คือต้องเหรอนี่
เอาสันมันสิก้อนฟ้า
มันนั่นกาฟันมาได้ก็ไว้ให้จ้าต้มได้เพราะ
เนี่ยกาไม่ได้แล้วไว้ต้มโลดเนี่ยเอ็ด
ไอ้บท
ว้ายกระดูกมันค่อยกูต้มเข้ามา
ไปฟันพักฟันแน่น่ะนี่
แก้ข่าวกันเด้อพี่น้องเด้อ
มันหนัก
เฮ้ยจะได้ก็เฮ้ยเขาโลดนะนะ
มันหนักถุงมือได้
เมื่อมึงถามพ่อมึงเด้อ
ดังห้อยเอาหลังห้อยเอาขิวแล้วดิ
เกี่ยวกับตายาเนาะเขาแล้วตัวไปหลังคอย
เอาอยู่เด้อ
เราว่าเจ้าเป็นลูกน้องเราบ่ในมือถามเด้อจอน เออ
พ่อโคกำลังปั่นพูดกันอยู่พี่น้อง
ซ้ำเขาไหนเขายังไม่กล้า
พื้นที่มันมีพอ
บอก
เพราะว่ามันมันกิโล
มึงเสียมึงบ่ไหน
เออมัน
มีคอย
มึงเอื้อนเสี้ยวโน่ไหน
มีคอย
อ่า
สี่
มึงกล้า